เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทที่60ลั่วอวิ๋นเจินพยายามใช้ยาพิษมาควบคุมนาง ทว่านางไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของใครอย่างเด็ดขาด เพราะหญิงสาวยังฝังใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นสมัยก่อน ตอนที่นางเรียนอยู่ชั้นประถม นางถูกเพื่อนนักเรียนหลอกใช้เป็นเครื่องมือไปรังแกเพื่อนนักเรียนอีกคน สุดท้ายคนที่ถูกรังแกได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์ ดีที่อีกฝ่ายไม่เป็นอะไรมาก หลังจากเหตุการณ์นั้น ไปเซียงซิ่วก็เกลียดพวกที่มาทำดี เพื่อหวังจะหลอกใช้นางเป็นอย่างมาก ลั่วอวิ๋นเจินบอกว่าจะให้ยาถอนพิษทันทีที่นางทำตามคำสั่งเขาจนสำเร็จลุล่วง แต่เมื่อนางมองเข้าไปในดวงตาอีกฝ่าย นางก็รู้ทันทีว่าเขาไม่มีทางยอมมอบยาถอนพิษให้ง่ายๆ เขาหวังจะเก็บนางไว้ใช้ทำงานอื่นให้ต่อไป ไปเซียงซิ่วอยากพาตัวเองออกห่างจากนางเอกและรั่วอวิ๋นเจิน เพราะความสัมพันธ์ของสองคนนี้ช่างซับซ้อน นางไม่อยากถูกลูกหลง หากมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นมา หม่อมฉันเชื่อท่านอ๋องเพคะ แค่คำพูดสั้นๆประโยคเดียวกลับส่งผลต่อใจคนฟังอย่างใหญ่หลวง เมื่อได้รู้ว่ามีคนคนหนึ่งที่เชื่อมั่นในตัวเขาเพียงนี้ นางเอ่ยประโยคนี้ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจริงจัง ไร้ซึ่งความลังเลใจ ทหารในกองทัพเชื่อมั่นเพราะเขาคือแม่ทัพ พวกลูกน้องเชื่อมั่นเพราะเขาคือหัวหน้า ทว่าไปเซียงซิ่วนางเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเขาตั้งแต่ยังไม่มีความสัมพันธ์จริงจังกันด้วยซ้ำ นางเป็นเช่นนี้เสมอมา มีเพียงนางที่ยืนกรานอยู่เคียงข้างเขา ถึงแม้คู่มั่นและผู้คนทั่วไปจะไม่เชื่อมั่นในตัวเขาก็ตาม เขาโอบกอดไปเซียงซิ่วแน่น เพื่อให้นางคลายกังวล แรงกอดทำให้นางรู้สึกเจ็บเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เบี่ยงตัวหนี เจ้าบอกกับข้าตามตรงเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าไม่จำเป็นต้องช่วยปิดบังเรื่องชั่วช้าของนาง ไม่มีเรื่องอะไรเพคะ นางยังคงปกปิดความจริงไว้ ใจหลงเหิงลุกเป็นไฟด้วยความโกรธ แต่ทำอะไรไม่ได้ สาวน้อยผู้นี้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์และจริงใจเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด และเพราะนางเป็นคนเช่นนี้ นางจึงกุมหัวใจของใครหลายคน หลงเหิงเพิ่งแน่ใจเดี๋ยวนี้เองว่าเขามอบใจให้นางไปหมดแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกประหม่าปนขัดเขินเล็กน้อย เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขารักใครสักคน แล้วตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาจะมาสานสัมพันธ์กับนาง เขายังต้องหาวิธีกำจัดพิษออกจากตัวนางก่อน หลงเหิงประคองไปเซียงซิ่วไปที่เตียง คืนนี้เจ้านอนที่นี่เถอะ ตราบใดที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ข้างนอกก็อันตรายเกินไป เจ้าค่ะ ไปเซียงซิ่วพยักหน้า พิษในกายเริ่มกำเริบ หญิงสาวรู้สึกเวียนศีรษะ คล้ายกับคนเมา ห้องทั้งห้องหมุนติ้ว หลงเหิงสั่งลูกน้อง ให้ไปตามหาหมอที่น่าเชื่อถือที่สุด มาจากยุทธภพ และสั่งให้ตามตัวลั่วอินเจินด้วย ชายหนุ่มไม่อาจทำใจยอมรับได้ที่ไปเซียงซิ่วมีเรื่องปิดบัง เขาไม่อาจปล่อยเรื่องให้ผ่านไป โดยที่ไม่รู้ความจริง ดังนั้นลี่อ๋องจึงเรียกท่านหมอที่ตรวจอาการหลินเชียนจือมาพบ หลังจากซักถามและคาดคั้นไปสองสามประโยค ท่านหมอก็คุกเข่าสารภาพเรื่องทั้งหมด หลงเหิงนั่งฟังด้วยสีหน้าเย็นเยียบ ชั่วช้า เจ้าสารเลวนั่น กล้ามาทำเรื่องเลวทรามในถิ่นข้า หยามข้าเกินไปแล้ว แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญอันดับแรกคือต้องขับพิษออกจากร่างไปเซียงซิ่ว เรื่องลั่วอินเจินคงต้องปล่อยให้องครักษ์ไปสืบหาตัว ส่วนผู้หญิงคนนั้นสิ่งที่เขาช่วยได้ก็คือส่งคนไปดูแลนาง ลูกน้องแต่ละคนของหลงเหิงมีความสามารถหลากหลายแตกต่างกันไป เพียงไม่นานพวกเขาก็พบท่านหมอที่น่าจะรักษาไปเซียงซิ่วได้ แต่ต้องใช้เวลาราว2 วันกว่าท่านหมอจะเดินทางมาถึงคฤหาสน์ ระหว่างนั้นหลงเหิงจึงใช้ยาถอนพิษที่ตัวเองพอมีช่วยชะลออาการของนางไปก่อน วันนี้หลังจากหลงเหิงกลับมาจากไปทำธุระ ก็เห็นไปเซียงซิ่วมีอาการแย่ลง ร่างกายหญิงสาวอ่อนเปลี้ยไร้เรี่ยวแรง ต้องให้เสี่ยวซือช่วยพยุงขึ้นมาดื่มน้ำ เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง หากนางมีแนวโน้มจะทรุดลงกว่านี้ เขาจะพานางไปหาหมอด้วยตัวเอง ไปเซียงซิ่วดื่มน้ำ ตาปรือเหมือนลืมไม่ขึ้น ตอบเสียงแผ่วเบา ไม่เป็นไรเพคะ แค่เวียนหัวเท่านั้น หลงเหิงมองนางด้วยสายตาเป็นห่วง นี่มันยาพิษอะไรกันแน่ เขาเคยเจอยาพิษมามากแล้ว แต่ไม่เคยเห็นยาพิษที่ออกฤทธิ์แบบนี้มาก่อน ตามจริงแล้วลั่วอินเจินให้ยาพิษแบบที่ไม่ร้ายแรงมากนักกับไปเซียงซิ่ว เพราะหวังจะให้นางช่วยเรื่องหลินเชียนจือ นับว่าโชคดีที่ท่านหมอใกล้จะมาถึงแล้ว ระหว่างนี้เขาก็ต้องประคับประคองดูแลนางให้ดี พอได้เวลากินยา เสี่ยวซือก็ทำหน้าที่เป็นคนป้อนยาให้เจ้านาย เมื่อยาเข้าปาก ไปเซียงซิ่วที่รู้สึกวิงเวียนคลื่นไส้เป็นทุนเดิม ก็อาเจียนเอายาที่เพิ่งกินออกมาจนหมด หลงเหิงยืนมองด้วยความกังวล ส่วนเสี่ยวซือแทบจะร้องไห้ออกมาอยู่แล้ว ทว่าบ่าวอาวุโสที่เพิ่งเดินเข้ามา พร้อมถ้วยน้ำชาในมือกลับมีท่าทางดีใจ เร็วเข้า ลูบหลังให้นายหญิงหน่อย เบามือด้วย ส่วนเจ้ารินน้ำชามาถ้วยหนึ่ง นางรีบวางถ้วยน้ำชาลงบนโต๊ะ แล้วขอน้ำดื่ม เพื่อให้ไปเซียงซิ่วล้างปาก เมื่อเห็นว่าสีหน้านายหญิงดูดีขึ้นมาบ้างแล้ว บ่าวอาวุโสก็ประคองเจ้านายเอนหลังลงกับเตียง อนุซิ่ว บ่าวมีคำถามอยากจะถามท่านเจ้าค่ะ บ่าวชราถามน้ำเสียงตื่นเต้น อะไรหรือ หญิงสาวตอบ ท่าทางเหนื่อยอ่อน ฤดูของท่านมาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เจ้าคะ ไปเซียงซิ่วตาโต เมื่อได้ยินคำถามนี้ ป้าอยากจะรู้ไปทำไม เรื่องประจำเดือนกับอาการอาเจียนเกี่ยวข้องกันตรงไหน นี่เป็นอาการของคนถูกพิษนะ บ่าวอาวุโสคนนี้มีบุตรแล้ว จากประสบการณ์ของนางทำให้คิดไปว่าผู้หญิงที่มีอาการอาเจียนและวิงเวียนศีรษะ น่าจะเป็นสัญญาณของการตั้งครรภ์ บ่าวอาวุโสเห็นไปเซียงซิ่วจ้องหน้านางนิ่ง แต่ไม่ยอมตอบ ก็คิดว่าหญิงสาวคงจะเขินอาย นางหันไปคำนับท่านอ๋อง พร้อมกับพูดขึ้นว่า ท่านอ๋อง ให้ท่านหมอมาตรวจอนุซิ่วดีไหมเจ้าคะ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด พอหลงเหิงได้ยินบ่าวอาวุโสถามเรื่องส่วนตัวกับไปเซียงซิ่ว เขาก็ใจเต้นแรง แต่เมื่ออีกฝ่ายหันหน้ากลับมาถามเขา ชายหนุ่มจึงตอบไปว่า ท่านหมอเพิ่งกลับไป บ่าวอาวุโสตกใจไม่กล้าถามท่านอ๋องที่มีสีหน้าเรียบเฉยต่อ จึงถามเสี่ยวซือที่ยืนอยู่อีกด้านหนึ่งแทน เป็นอย่างไรบ้าง ใช่อย่างที่ข้าคิดไหม หากฮูหยินผู้เฒ่ารู้ นางต้องดีใจมากแน่ ใช่อะไรหรือเจ้าคะ เสี่ยวซือมีสีหน้างุนงง ไม่เข้าใจที่อีกฝ่ายถาม นางเป็นเด็กสาวที่ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้มาก่อน จึงตามความคิดบ่าวอาวุโสไม่ทัน อ๋องน้อยอย่างไรเล่า ในท้องของอนุซิ่วน่ะ บ่าวอาวุโสรีบขยายความ อ๋อ เอ๊ะ เสี่ยวซือเข้าใจทันที จากนั้นก็เอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นดีใจ จนออกนอกหน้า หมัวหมัว ท่านกำลังจะบอกว่าอนุซิ่วมีท่านอ๋องน้อยในท้องใช่ไหมเจ้าคะ นายหญิง บ่าวดีใจด้วยเจ้าค่ะ ดีใจด้วย นายหญิงของนางกำลังจะมีลูก การมีลูกย่อมทำให้อนุเล็กๆอย่างไปเซียงซิ่วมีความสำคัญขึ้นมาบ้างในจวนลี่อ๋อง ซึ่งจะเป็นการยากหากภรรยาเอกจะขายนางออกไปในอนาคต ในทางกลับกัน เรื่องนี้ก็จะทำให้ภรรยาเอกเสียหน้าอย่างแน่นอน เมื่อเวลานั้นมาถึง นายหญิงของนางอาจจะต้องมีเรื่องให้เจ็บช้ำน้ำใจไม่น้อย ไปเซียงซิ่วกอกตาใส่เสี่ยวซือ ที่ยามนี้มีทั้งความรู้สึกดีใจ ทั้งกังวลปนเปกัน ข้ายังบริสุทธิ์อยู่นะ แล้วจะมีลูกในท้องได้ยังไง ฮึ หลงเหิงเพิ่งเข้าใจความหมายแฝงในคำถามของบ่าวอาวุโส ก็ตอนนี้เอง ชายหนุ่มทำหน้าไม่ถูก ได้แต่กระแอมกบเกลื่อน ซึ่งทำให้บ่าวรับใช้ทั้งสองระงับอาการลิงโลดลงได้บ้าง เขามองไปเซียงซิ่วส่งสายตาให้นางเป็นคนอธิบาย ให้ทั้งคู่เข้าใจ เขามานอนค้างกับนางหลายครั้งแล้ว หากเขาบอกตามตรงว่ายังไม่มีอะไรที่ลึกซึ้งต่อกัน คงไม่มีใครเชื่อ และที่สำคัญ เรื่องแบบนั้นใครจะกล้าพูด ขายหน้าแย่ หากให้เขาที่เป็นผู้ชายบอกเรื่องแบบนั้น แล้วจะให้เอาหน้าไปไว้ที่ไหน ไปเซียงซิ่วเห็นท่าทางขอความช่วยเหลือของหลงเหิง แล้วก็อดขำไม่ได้ นางหันไปทางอื่นเพื่อกั้นหัวเราะ ครู่หนึ่งถึงสงบใจลงได้ จึงเอ่ยขึ้นว่า พวกเจ้าเข้าใจผิดแล้ว ไม่มีอะไรอยู่ในท้องข้าทั้งนั้น ข้าแค่ป่วย บ่าวอาวุโสขมวดคิ้ว สีหน้าไม่อยากจะเชื่อ ให้บ่าวไปตามท่านหมอ มาตรวจให้แน่ใจอีกครั้งดีไหมเจ้าคะ ไม่จำเป็นหรอก ท่านหมอเพิ่งตรวจอาการข้าแล้วกลับไปเมื่อครู่นี้เอง ข้าไม่ได้ท้อง โอ๊ย อย่าให้อธิบายมากได้ไหม เห็นหรือไม่ว่ามีผู้ชายยืนอยู่ตรงนี้ด้วย บอกว่าไม่ท้องก็ไม่ท้องสิ บ่าวอาวุโสไม่ได้แย้งต่อ ทว่าในใจยังไม่ยอมแพ้ บางทีอนุซิ่วคงท้องอ่อนๆอยู่ เลยดูไม่ออกกระมัง พอได้แล้ว พวกเจ้าออกไปได้ อย่ารบกวนการพักผ่อนของนายหญิง หลงเหิงพูดตัดบท รีบไล่พวกบ่าวออกไปจากห้อง ไม่เช่นนั้น ชายหนุ่มก็ไม่รู้จะปั้นหน้าเผชิญกับสายตากล่าวหาของบ่าวอาวุโสที่ราวกับจะบอกว่าเขาไร้น้ำยาได้อย่างไร หากไปเซียงซิ่วเป็นของเขาตั้งแต่ตอนที่อยู่จวนลี่อ๋อง ก็พอเป็นไปได้ที่ตอนนี้นางจะอุ้มท้องลูกของเขาอยู่ แต่ข้ายังไม่มีโอกาสได้ไปถึงขั้นนั้นเลย พวกบ่าวอาวุโสได้ยินท่านอ๋องเอ่ยปากไล่ ก็รีบออกไปทันที ปล่อยให้เจ้านายทั้งสองได้อยู่ด้วยกันตามลำพัง หลงเหิงเดินไปนั่งลงด้านข้างไปเซียงซิ่ว ก่อนจะถามว่าลั่วอินเจินทำอะไร และพูดเรื่องใดกับนางบ้าง แม้ว่าไปเซียงซิ่วจะยังมึนหัว แต่ก็พยายามตั้งสติ เล่าความจริงตั้งแต่ต้นจนจบออกไป นางเล่ากระทั่งเรื่องที่บอกให้ลั่วอินเจินคายจุดให้เสี่ยวซือ และเล่าที่อีกฝ่ายสั่งให้ไปตามท่านหมอมาดูอาการคุณหนูหลิน แต่ก็ยังคงละเว้นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลินเชียนจือไว้ ไม่ได้บอกหลงเหิง เจ้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่เจ้าไม่ควรมีเรื่องปิดบังข้า เข้าใจหรือไม่ ถึงอย่างไร เขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง แม่นางหลินคนนั้นด่างพร้อยไปเสียแล้ว แต่ไปเซียงซิ่วยังช่วยอีกฝ่ายปกปิดเรื่องนี้ หรือไปเซียงซิ่วต้องการให้เขาแต่งงานกับผู้หญิงที่มีราคีงั้นหรือ ไปเซียงซิ่วจัดว่าเป็นคนที่มีปฏิทานไหวพริบเอาตัวรอดเป็นอย่างดี นางซื่อในบางเรื่อง แต่ก็ฉลาดในหลายๆเรื่อง หญิงสาวได้ยินคำพูดท่านอ๋อง ก็รู้ทันทีว่าอีกฝ่ายรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว จึงตอบกลับเสียงแผ่วเบา ทว่าจริงจังอย่างที่สุด หม่อมฉันเข้าใจ แต่นางน่าสงสารมากนะเพคะ ไปเซียงซิ่วรู้ว่าคงไม่สามารถปิดบังความจริงเรื่องแม่นางหลินจากลี่อ๋องได้ เพราะเขาต้องมีวิธีสืบสวนหาความจริงได้เองอยู่แล้ว ทว่านางก็ไม่อยากให้เรื่องราวทั้งหมดออกมาจากปากของตัวเอง เพราะถึงอย่างไรในฐานะผู้หญิงเหมือนกัน นางก็สงสารคุณหนูหลินผู้นั้นจริงๆ แต่หากให้เลือกระหว่างพระเอกกับนางเอก นางเป็นอนุของคุณพระเอก ถึงอย่างไรนางก็ต้องเลือกเขา ความสุขของหลงเหิงต้องมาก่อนอยู่แล้ว ตอนนี้หญิงสาวรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย หากนางเอกสูญเสียพรหมจรรย์ไปแล้ว ทั้งสองจะลงเอยกันได้อย่างไร ที่นี่คือยุคโบราณ ไม่ใช่สมัยใหม่ เป็นยุคที่ผู้ชายถือความบริสุทธิ์เป็นเรื่องสำคัญ
นางน่าสงสารงั้นหรือ ฮะ นางทำตัวเองทั้งนั้น เลิกพูดเรื่องนี้กันเถอะ ส่วนเจ้าก็กินยาซะ คราวนี้ห้ามอาเจียนออกมาแล้วนะ
หลงเหิงหยิบยาถอนพิษออกมา1 เม็ด แต่เขาจะป้อนนางอย่างไรดี ไปเซียงซิ่วได้ยินก็ท้อใจ นางเวียนหัวจนลุกแทบไม่ขึ้น แค่กินยาก็ยากแล้ว ห้ามอ้วกอีกหรอ ใครอยากจะอ้วกกัน มันบังคับกันได้ที่ไหนเล่า หลงเหิงเอาเม็ดยาในมือใส่ปากนาง พอปลายนิ้วสัมผัสริมฝีปากอุ่นนุ่มของหญิงสาว เขาก็รีบชักมือออก ชายหนุ่มรู้สึกว่าเวลาที่ไปเซียงซิ่วป่วย ช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน จนเขาอยากจะเปลี่ยนจากนิ้วมือเป็นปากตัวเองแทน นางทรมานด้วยยาพิษอยู่ ทว่าข้ากลับคิดถึงแต่เรื่องนี้ เขาตำหนิตัวเองในใจดุเดือด เพราะชายหนุ่มไม่รู้จักพิษชนิดนี้ดีนัก จึงไม่อยากทิ้งนางไว้ในห้องเพียงลำพัง ถึงจะมีพวกสาวใช้คอยดูแล แต่เขาก็ไม่อาจวางใจได้ ดังนั้น คืนนี้ทั้งคู่จึงต้องนอนห้องเดียวกันอีกครั้ง ในเวลาเดียวกัน อีกห้องหนึ่งในคฤหาสน์ แผนการชั่วกำลังถูกจัดวางขึ้น เมื่อต่างฝ่ายต่างมีความต้องการและเป้าหมายเดียวกัน ก็เป็นเรื่องง่ายที่จะร่วมมือกัน ในที่สุด ท่านหมอคนดังของยุทธภพก็มาถึงคฤหาสน์หงฟง ท่านหมอคนนี้มีนิสัยแปลกประหลาดอยู่สักหน่อย ขณะที่เขาทำการรักษาจะต้องไม่มีคนอื่นอยู่ในห้องด้วย แม้ว่าหลงเหิงจะไม่สบายใจนัก แต่ก็ต้องยอมทำตามกฎนี้ ท่านอ๋องยืนรออยู่นอกห้อง ก่อนจะนึกบางอย่างได้ จึงหันไปสั่งองครักษ์ข้างกาย
ส่งคนไปเฝ้าที่เรือนหานชุน แม้แต่แมลงวันตัวเดียว ก็อย่าปล่อยให้เล็ดลอดไปได้
หากใครฉวยโอกาสในระหว่างที่คฤหาสน์ยังคงวุ่นวาย ลักลอบเข้ามา มันต้องเจอดีทว่าจู่ๆชายหนุ่มก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติ ในห้องที่ไปเซียงซิ่วกำลังรับการรักษาเงียบมาก เงียบจนกระทั่งไม่ได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจ ไม่ได้การแล้ว หลงเหิงกัดฟันแน่น ทะยานตัวเข้าไปในห้องทันที ด้านในว่างเปล่าไม่มีใครสักคน บัดซบพลาดจนได้ นึกไม่ถึงเลยว่าหมอชื่อดังจากยุทธภพจะร่วมมือกับลั่วอินเจิน เพราะไม่มีเหตุผลอื่นอีกแล้วที่หมอคนนั้นจะลักพาตัวนาง
หาตัวให้เจอ
ดูจากสถานการณ์แล้ว หมอผู้นี้จะต้องมีคนอื่นคอยให้ความช่วยเหลือ ผู้สมรู้ร่วมคิดเป็นใคร บรรดาองครักษ์แยกย้ายกันไปค้นหา ทั่วทั้งคฤหาสน์เพียงไม่นานก็กลับมา
ว่ามา
หลงเหิงสั่ง น้ำเสียงเยียบเย็น องครักษ์คุกเข่าลงก้มหน้า ก่อนจะรายงานตามตรง
พวกข้าไร้ความสามารถ ขอนายท่านโปรดลงโทษด้วย สืบมาให้ได้ว่าพวกที่ทำเป็นใคร หาตัวนางให้พบ หากไม่พบไม่ต้องกลับมา ขอรับ
องครักษ์รับคำสั่ง เพียงพริบตาก็หายไปไม่เหลือแม้แต่เงา หลงเหิงรอข่าวด้วยความกระวนกระวายใจ เรื่องนี้ต้องทำให้เป็นการลับ จะให้ใครรู้ไม่ได้ หากมีใครรู้เข้า ชื่อเสียงของนางอาจจะถูกทำลาย ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ต้องพบนาง ตอนที่ไปเซียงซิ่วฟื้นจากการหมดสติ ด้านนอกก็มืดแล้ว เพี้ย ร่างหนึ่งที่ยืนค้ำศีรษะไปเซียงซิ่วอยู่ พุ่งเข้ามาตบหน้าทันทีที่นางลืมตา หญิงสาวไม่ทันตั้งตัว ใบหน้างามสะบัดไปตามแรงมือ ไปเซียงซิ่วเจ็บจนแทบอยากร้องไห้ ดูจากขนาดมือและท่าทางการเคลื่อนไหว อีกฝ่ายน่าจะต้องเป็นหญิงสาว นางตัวร้าย ข้ายังไม่ได้มีปัญหากับผู้หญิงคนไหนเลยตั้งแต่มาถึงที่นี่ แล้วยายคนนี้เป็นใคร แล้วทำไมท่านหมอถึงอยากจะทำร้ายนาง หมอท่านนั้นฉวยโอกาสตอนที่จับชีพจร สกัดจุดทำให้นางหมดสติไป นึกสิ นึกด่วนเลย เนื้อเรื่องว่าอย่างไร หญิงสาวพยายามรวบรวมความคิด นึกถึงเนื้อเรื่องในนิยาย เพื่อช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ได้บ้าง เพี้ย อะไรกันยะ เอะอะก็ตบ ตั้งแต่นางฟื้นขึ้นมา ยายผู้หญิงคนนี้ก็ตบหน้านางสองครั้งแล้ว แก้มสองข้างแดงก่ำตามรอยมือ ไปเซียงซิ่วโมโห จนลมแทบจับ ช่างหัวเนื้อเรื่องในนิยาย หญิงสาวผุดลุกขึ้นมานั่ง เพ่งมองเงาร่างที่ยืนอยู่ข้างเตียง
พอได้แล้ว เจ้าคงไม่ได้ลักพาตัวข้ามา เพียงเพื่อจะตบกันใช่ไหม เจ้าต้องการอะไร บอกมาตามตรงเลยดีกว่า อย่ามัวแต่เสียเวลาอยู่
แม้ว่าตอนที่อยู่กับหลงเหิง นางจะดูเหมือนหวาดกลัวเขา แต่พูดตามตรง ใครบ้างไม่กลัวท่านอ๋อง แต่ไม่ได้หมายความว่านางต้องกลัวคนอื่น ต้องอ่อนแอตลอดเวลาไปด้วยนะ หญิงผู้นั้นได้แต่หัวเราะเบาๆ ดัดเสียงตอบกลับมา
เจ้ามันนางตอแหลตีสองหน้าไงล่ะ เลิกทำตัวเป็นผู้หญิงจิตใจงามแล้วหรือ
ผู้หญิงคนนี้ต้องรู้จักนาง อีกฝ่ายไม่เพียงปกปิดใบหน้า แต่พยายามดัดเสียงไม่ให้นางจำได้ น้ำเสียงอีกฝ่ายช่างเต็มไปด้วยความเกลียดชัง
คิดจะทำร้ายคนอื่น แต่ไม่กล้าให้เห็นหน้า ไม่กล้าแม้กระทั่งใช้เสียงที่แท้จริงของตัวเอง ช่างน่าสมเพชจริง
ไปเซียงซิ่วโต้กลับ ลอบถอนหายใจอย่างโล่งอก หากผู้หญิงคนนี้ปิดบังตัวตน ไม่อยากให้นางจำได้ นั่นหมายความว่าอีกฝ่ายไม่มีเจตนาจะเอาชีวิตนาง แต่สิ่งที่รู้ก็ไม่ได้ทำให้สบายใจขึ้นมากนัก ทำไมเหตุการณ์นี้คุ้นๆ เหมือนจะเคยอ่านเจอว่าเกิดขึ้นกับนางเอกในเรื่อง แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่นางจะมาคิดถึงเรื่องนี้ นางต้องพยายามหลอกล่อให้หญิงผู้นี้เปิดเผยตัวตนให้ได้เสียก่อน
นางอนุกระจอก เจ้าก็แค่นางอนุโง่เง่า ไร้ความสำคัญ ต่อให้พยายามปั้นหน้า เสแสร้งทำตัวดีแค่ไหน สุดท้ายก็ต้อง แล้วข้าจะบอกเจ้าทำไม ปล่อยให้เจ้าตายไปแบบโง่ๆเลยดีกว่า
เสียงหยิ่งผยอง ราวกับว่ารู้ทุกอย่าง ท่าทางแบบนี้ ไปเซียงซิ่วครุ่นคิดหนักหน่วง หากอีกฝ่ายไม่ใช่หญิงที่ข้ามภพมา ก็ต้องเป็นหญิงที่กลับชาติมาเกิด เพียงแต่ว่าพระชายาผู้หลีกลี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคโบราณ มีตัวละครที่ไหนที่ข้ามภพหรือกลับชาติมาเกิดด้วยหรือ นับว่าเป็นเรื่องยากจริงๆ ที่จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แต่ในเมื่ออีกฝ่ายเหมือนรู้จักนางดี ตัวเลือกในใจจึงน้อยลงมาก ไปเซียงซิ่วคิดว่าตัวเองเดาไม่ผิด ผู้หญิงคนนี้คือ ย่าหยา นางร้ายที่ได้พบกันเมื่อหลายวันก่อน ตอนที่พบกันครั้งแรก ย่าหยาทำเหมือนไม่ใส่ใจในตัวนาง แต่ไปเซียงซิ่วสังเกตเห็นความหยามหยันรังเกียจที่อีกฝ่ายมีต่อตัวนาง ตอนนั้นนางคิดแค่ว่าหญิงผู้นี้ทำตัวประหลาด จึงไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว มาถึงตอนนี้หญิงสาวจึงเข้าใจที่อีกฝ่ายทำเหมือนไม่สนใจนาง นั่นก็เพราะย่าหยารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายไปเซียงซิ่วจะโดนโบยจนตาย ใครจะอยากเสียเวลาเสียแรงไปกับคนที่ชะตากรรมกำหนดให้ต้องตายบ้าง ในนิยายบอกไว้ว่าย่าหยามีใจให้กับนายท่านของตัวเอง ต้วนอิ่นยิง และอีกฝ่ายก็มอบหมายให้นางไปล่อลวงพระเอก ย่าหยาพยายามหาทางใกล้ชิดและให้ท่าพระเอกอยู่หลายครั้ง นานวันเข้านางก็รู้สึกว่าคุณพระเอกนั้นเป็นผู้ชายที่น่าหลงใหล ความทุ่มเทของเขาที่มีต่อนางเอกทำให้ย่าหยารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่หาได้ยากยิ่งบนโลกใบนี้ กอบกับที่นางต้องพลาดหวังจากนายท่านของตัวเอง นางจึงยิ่งเบี่ยงเบนความสนใจมาที่พระเอกแทน แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณพระเอกก็ไม่ได้ใส่ใจในตัวนางเลย ถ้าอย่างนั้นนางร้ายผู้นี้จะมาเสียเวลาทำเรื่องยุ่งยากกับนางร้ายอีกคนทำไม ไหนๆพวกนางทั้งสองก็ต้องเป็นฝ่ายที่ได้รับเคราะห์ในเรื่องนี้เหมือนๆกัน แล้วจะมาเป็นศัตรูกันเพื่ออะไร จับตัวนางร้ายอีกคนมา มันสนุกนักหรอ ไม่สิ พอคิดอีกที ตอนนี้นางเอกตกอยู่ในสภาพนั้นแล้ว คงจะเป็นการยากสำหรับพระเอกที่จะทำใจไปตกหลุมรักนางเอกได้ หรือเป็นเพราะย่าหยารู้เรื่องนี้แล้ว เห็นว่าไปเซียงซิ่วกับหลงเหิงดูจะเข้ากันได้ดีมากกว่าที่เขียนไว้ในนิยาย นางร้ายอย่างไปเซียงซิ่วจึงกลายเป็นเสี้ยนหนามความรักแทน ถ้าย่าหยาเป็นนางร้ายอีกคนที่ได้โอกาสกลับมามีชีวิตอีกครั้งจริง ทำไมนางถึงคิดไม่ได้ว่าเรื่องใดก็ตามที่ต้องฝืนใจกันมักจะไปไม่รอด ไม่ว่านางจะปรารถนาในตัวลี่อ๋องแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ ถ้าคุณพระเอกไม่คิดจะเหลียวมามอง ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ